ก็มาดูความสวยงามของว่าวเบอร์อามัสนะครับ ลมทุ่งนาเราก็วางกันไปแล้วนะครับแต่ วันนี้เราก็ได้พามาเล่นลมทะเลนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะวันนี้พามาดูพี่หลีเล่นว่าวนะคะ เบอร์อามัสเล่นลมทะเลอีกสักคลิปแล้วกันนะคะ เออ จากว่าวงเดือนของเรานะคะ ทุกคนคลิปก่อนหน้านี้ว่าวงเดือนยักษ์ของเรานะ มีคนมาคอมเมนต์นะคะว่า ไม่นิยมคนเล่นว่าวริมทะเลนะคะ ทุกคนเนาะ <laughs> คนที่พูดแบบนี้น่าจะ น่าจะไม่ชอบเล่นลมนะคะ น่าจะชอบเล่นแบบ ปล่อยแล้วก็ล่วงหล่นนะคะ คนที่เขามาเล่นลมทะเลกันนี่คือเขาลมทะเลมันดีนะคะ ทุกคนเนาะ อืม มีลมทะเลดีๆให้เล่นจะไปเล่นลมที่มันไม่ดีทำไมล่ะคะทุกคน นี่ค่ะ มาเล่นลมทะเลกันค่ะ ว้าวเบอร์อามัสพิลีค่ะ โอ้โห ขึ้นไปเร็วแรงทะลุนรกไปเลยค่ะ <laughs> ไปไหน ไปไหน <laughs> ไปป่าสนหรือเปล่า <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนว่าเบอร์อามัสพิลีนะคะ อ๋อโอ้ขึ้นดีนะคะทุกคนขึ้นดีนะ ได้ลมดีก็ต้องขึ้นดีนะคะทุกคนเนาะ เออมีลมดีๆให้เล่น จะไปเล่นลมไม่ดีทำไมคะทุกคน เอาหลบลมกันหลบลมอืม สุดยอดนะคะทุกคน <laughs> เอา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 เข้าป่าสนไปแล้วค่ะ โอ้ จะติด เอาล่วงไปแล้ว สายขาดเพราะว่าพันนะคะ ทุกคนพันกันแล้วสายมันขาดนะทุกคนเนาะ สายมันขาดค่ะเมื่อกี้ค่ะ ไปพันไม่รู้พันตัวไหนนะคะ สายขาดค่ะเมื่อกี้นี่ของพี่ลีสายขาด พี่ลีไม่ได้เล่นสายแดงนะครับ ทุกคนพี่ลีเล่นสายไนล่อนธรรมดาเนาะแล้วสายมันไปพันกันนะคะ ทุกคนเนาะ เนี่ย สายไปพันกันนะคะ เห็นว่า กำลังสาว สาวสายอยู่นะคะทุกคนเนาะ สายพันกันค่ะลุงเอียดก็ ผูกใหม่นะคะ ทุกคนผูกใหม่สายขาดนะคะ พันกันเมื่อกี้นี้ สายพันกันนะคะ เมื่อกี้พันกันนะคะ ผูกแล้วนะคะ ผูกแล้วเดี๋ยวลองปล่อยใหม่อีกสักครั้งนะคะ ขึ้นไปแล้วค่ะเบอร์อามัสปล่อยรอบสองในริมทะเล สนามสะบัวสงขลานะคะ นี่ตรงที่เขาแข่งว่าวนะคะ ทุกคนเนาะ ขึ้นไปแล้วนะคะ เบอร์อามัสรอบนี้น่าจะขึ้นดีนะคะ ถ้าไม่พันกับตัวอื่นน่าจะ น่าจะไม่ล่วงหล่นนะคะ โอ้ มานี่ค่ะถ่ายให้ชมนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนเราก็เป็นคนชอบเล่นว่าวนะคะ ดิฉันก็จะไม่ไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มีหลายคนนะบอกว่าทำไมถ่ายว่าวด้านหลังทำไมไม่ไปถ่ายด้านหน้าคะทุกคนเนาะเอาตรงๆเลยนะคะ ขี้เกียจเดินนะคะ ทุกคนเนาะ <laughs> มันเป็นทรายนะคะ ทุกคนมันเป็นทรายแล้วมันเดินลำบากนะคะ ดิฉันวิ่งไปวิ่งมาดิฉันก็เหนื่อยนะคะ ทุกคนเนาะก็ถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆถ้าพี่หลีว่างพี่หลีก็จะเอาว่าวเอาโทรศัพท์ไปถ่ายให้ฝั่งนู้นนะคะ นะ เนี่ยค่ะ ที่ไม่ไปถ่ายฝั่งนู้นค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนขี้เกียจวิ่งค่ะ คนอ้วนๆนะคะ ทุกคนเนาะให้วิ่งมากเกินก็ไม่ไหวค่ะ ก็ถ่ายให้ชมนะคะ ขึ้นดีแล้วนะคะ ว่าเบอร์อามัสของพี่ลีนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ลีเอาโทรศัพท์ไปถ่ายฝั่งนู้นให้นะคะ เดี๋ยวให้พี่ลีเอา กล้องไปถ่ายฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนี้ข้างหลังก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ เออหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่าทำไมถ่ายว่าวด้านหลังนะคะ ทุกคนเนาะ เหตุผลก็คือวิ่งไม่ไหวนะคะ ทุกคนเนาะ วิ่งไม่ไหวค่ะ ดิฉันอ้วนมากค่ะ ถ่ายด้านหลังก่อนเดี๋ยวให้พี่ลีไปถ่ายด้านหน้าให้ค่ะ
ก็มาดูความสวยงามของว่าวเบอร์อามัสนะครับ ลมทุ่งนาเราก็วางกันไปแล้วนะครับแต่ วันนี้เราก็ได้พามาเล่นลมทะเลนะครับ ลมดีครับวันนี้ วันอาทิตย์ลมดีมากเลยครับ นะครับ ตัวที่อยู่ด้านข้างก็ว่าวควายนะครับว่าวควาย ว่าวควายตัวที่สีแดงครับเอามาวางพร้อมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ว่าเบอร์อามัสลมทะเลก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ